Good morning วันนี้วันหยุดวันเสาร์นะคะ เจ้าเจ้าวันนี้ ไปวิ่งมาเห็นไหมไปวิ่งวิ่งวิ่ง เห็นไหมบานแล้วสวยไหมคะพุ่มใหญ่มากเลยใช่ไหม เป็นดอกหญ้าในป่าปูน จะทำกำลังดอกไม้สวยไหม พุ่มใหญ่มากสวยไหมคะ กำลังจะปลูกดอกไม้ ดอกที่ธรรมชาติก็สวย วิจะทำสวนค่ะ กำลังจะปลูกดอกไม้เห็นไหม Morning morning กำลังเอากระถางขึ้นมาเพื่อน เอากระถางขึ้นมาปลูกดอกไม้ก่อน ปลูก ก็ยังเหลืออีกห้าเดือน นะคะ ใครอยากได้ก็มายกเอา ปลูกเอาไว้ให้เจ้าของใหม่ ดูสิ สวยไหมดอก ดอกหญ้าในป่าปูนปลูกเอาไว้ให้เจ้าของใหม่ เข้ามานะคะ วันนี้ทำสวนดอกไม้พาเพื่อนมาดูดู ใบสีแดงๆ ดอกสีขาวๆ เต็มเลย นะคะ วิวหน้าบ้านวิวี บ้านหลังแรก นู่นวิวหน้าบ้านเห็นหรือยัง แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว ฝนตก แดดออก นกกระจอก ฝนไม่ตกวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อุ้ยต้นนั้นก็ออกดอกสีสวย มาดูวิวหน้าบ้าน ขณะนี้ ภูเขา เสียง ออกมาสูดอากาศหายใจเสียงนกเสียงกา วันนี้ แดดออกก็เลยวิ่งออกมา <laughs> นะ วิวหน้าบ้านนี้หน้าบ้าน ป้ายรถเมล์หน้าบ้านวิวี มาดูวิว เช้าๆอย่าลืมมาสูดอากาศนะคะ เพื่อนๆอากาศบริสุทธิ์วันนี้ อากาศบริสุทธิ์พาไปดูต้นไม้ อันนี้ต้น อากาศหลังจาก พออากาศเริ่มดีวิวีก็ทุกคนก็จะเริ่มปลูกต้นไม้แล้วค่ะ ชีวิต อากาศเริ่มดี เอากระถางขึ้นมา หน้าหนาวก็เอาขนลงไป หน้าร้อนก็ นี่ดอกนี้มันเป็นดอกที่พิเศษมาก เวลาหน้าหนาว ดอกหมด ก็เก็บเอาไว้เกิดเองทุกปีดูสิ ต้นนี้นี่ ต้นนี้ยิ่งนี่ ต้นนี้ก็เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ขึ้นมาอีก เห็นไหม กระถางเดี๋ยวก็งอกใหม่ขึ้นมาค่ะ หน้าหนาวก็เก็บลงไปข้างล่าง หน้าร้อนแต่ดอกนี้ก็เห็นไหม เวลาเขาเกิดธรรมชาติมันจะสวยสวยนะ สวยงามอลามแท้ แลตะลึงนั่นแหละนี่ สวยสวย เกิดเองจากธรรมชาติ เราปลูกครั้งเดียว เดี๋ยวกุหลาบก็ขึ้นแล้ว เจ้าของใหม่มากุหลาบก็คงสวน หน้าบ้าน ดอกกุหลาบ ขึ้นแล้วสวยๆ ทำสวนปีนี้ พอสวน ทำเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ ให้ แล้วก็เก็บของ เก็บบ้านเก็บช่อง สวน เก็บบ้านเก็บช่องก็กลับบ้านแล้ว ดอกนี้ก็สวยใช่ไหม เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวอากาศดีเดี๋ยวจะเดินไปถ่ายต้น ดอกไม้สวยๆ